สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามโค้ชลายมือสื่อชีวิตผ่านทางช่องทาง YouTube และ Facebook Fanpage นะครับ กลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือนะครับ ตำราของท่านอาจารย์โหรชาญศิลป์ อย่างละเอียดนะครับ ให้ทุกท่านได้ศึกษากันนะครับ ตำราของท่านอาจารย์โหรชาญศิลป์นะครับ เท่าที่ตีพิมพ์ออกมาเนี่ยก็จะมี ชั้นประถมกขคงนะครับ ชั้นมัธยมก็ ไม่ได้ตีพิมพ์ออกมานะครับ แต่ต้นฉบับก็ บางท่านก็อาจจะมีนะครับ แต่ก็ไม่ได้เผยแพร่นะครับ อ่ะเรามาดูกัน ตำราเนี่ยครับ โอ้ค่อนข้างโบราณเก่าละนะครับดูฮะสภาพอันนี้ ของผมเก็บไว้ สำหรับสะสมนะครับหนึ่งชุด คือเอามาอ่านไม่ได้นะครับอ่ะเรามาดู เล่มนี้ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะครับก็เป็นชุดแรกเลยนะครับเล่มนี้หาค่อนข้างยาก สภาพค่อนข้างดีนะครับภายในพิมพ์ครั้งที่หนึ่งจำนวน สามพัน เล่มนะครับราคาสามสิบบาท สมัยนู้น สองพันห้าร้อย สาม ก็หกสิบกว่าปีหกสิบเอ็ดปีละนะครับ นี่ฮะหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นท่านอาจารย์โหรชาญศิลป์นะครับนี่ก็คือภาพท่านนะครับผมซูมให้ดูนะครับ ท่านอาจารย์โหรชาญศิลป์เนี่ย ชื่อเดิม ชื่อท่านก็คือชื่อจริงก็คือท่านเสวียกย่องยกย่องกุลนะครับก็อยู่นครศรีธรรมราชนะครับก็ เนี่ยนะครับอ่ะเรามาดูเดี๋ยวผมขอเปิดเล่ม อ่า เล่มที่ทำเล่มใหม่ดีกว่าเล่มนี้สภาพ ก็ให้ดูก่อนมันมีสองแบบ ที่ผมไปทำเล่มมาไล่มา นี้นี่สำหรับเก็บสะสมนะเห็นไหมฮะ ปกติเนี่ย หนังสือนะครับอ่ะผมให้ดู เนี่ย ใช้ไปนานๆจะสีสีนี่ไม่เป็นไรนะครับแต่ แผ่น ถ้าเป็นกาวเนี่ย หน้าจะล่อนเลยนะครับแล้วก็เปิดไม่ได้ นะครับ แต่ถ้าเราเย็บเห็นไหมฮะถ้างานทำมือเนี่ยงานแฮนด์เมดเย็บด้วยเชือก อย่างเงี้ยไม่มี ล่อนแน่นอนนะครับแต่ถ้า บางท่านให้ อยากให้ผมทำก็ ต้นทุนถูกหน่อยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเย็บ อัดกาว ก็ใช้ไปนานๆก็จะ หลุดล่อนได้นะครับ แต่ถ้าอยากเก็บไว้ คือเป็นหนังสือโบราณนะครับไม่มีพิมพ์ไม่ไม่มีจำหน่ายแล้วแล้วต้นฉบับเนี่ยอย่างเงี้ย คิดดูนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับ หกสิบ กว่าปีจะเหลือสภาพนี้ สามพัน เล่มเนี่ยใน คงมีไม่ถึงหลักร้อยเล่มนะครับ เพราะงั้นหลายๆท่านอยากจะอ่านก็เลยหาไม่ได้เหมือนผมเนี่ยครับ สมัย สิบ กว่าปีที่แล้วที่เรียนใหม่ๆเนี่ยหาค่อนข้างยากนะครับ จนไปหาตำราแบบต้นฉบับที่คมชัดนะครับ หลายๆท่านที่สนใจถ้ามีเวลาก็อาจจะไป หอสมุดแห่งชาตินะครับ สามารถถ่ายเอกสารอย่างนั้นนะ ต้นทุนจะถูกหลักพันกว่าบาทนะครับ แต่ถ่ายสี่เล่มเนี่ยก็ตกพันกว่าบาท แต่ต้นฉบับ อาจจะ ไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าตามสภาพนะครับว่า เราสามารถได้ต้นฉบับ อย่างไรนะครับ ใช่ไหมครับ หนังสืออย่างเงี้ย สภาพดีๆสี่เล่มเนี่ยครับ เคยมีคนขายกันอยู่ที่ราคาเล่มละหมื่นนะครับ ก็เท่าที่ผมทราบสี่เล่มก็สี่หมื่นนะครับ ถ้าหาได้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ว่าเล่มกอขอคองอเนี่ย ภายในจะมีอะไรบ้างวันนี้อ่ะผมจะมาดูให้ดูละเอียดนะครับ อันนี้ เป็นแบบเล่มกอนะครับ ปฐมกอ แต่เป็นพิมพ์ครั้งที่สองละ เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ราคาขึ้นจาก สามสิบ บาท เป็น สองร้อย บาท นะครับ สองพันสิบเอ็ด สองร้อย เนี่ย ก็ ก็ถือว่าแพงมากนะครับ หนังสือเนี้ย แพงแต่ขายได้นะครับ แสดงว่าต้องมีอะไรภายในหนังสือ อ่ะ เรามาดู บทที่หนึ่งก็จะเป็นพวกแนะนำนะครับ แนะนำว่ารู้จักมือ มือของคนเรานะครับ เนินต่างๆนะครับ แบ่งเนิน แบ่งเส้นนะครับ ยี่สิบเจ็ด เส้น ตามที่ผมสอนไปในช่อง YouTube นะครับ ก็ อ่า อ่านในตำราอาจจะยากหน่อย แต่ถ้า ผมมาทำคลิปให้ก็จะเป็นภาษาปัจจุบัน เพราะภาษาบางคำก็จะเป็นคำโบราณนะครับ แล้วก็จะมีเรื่อง อ่า ฝึกอ่านมือจริงนะครับ ก็จะบรรยายไปเรื่อยๆ แล้วมีมือจริงนะครับ แล้วก็มีเส้นชีวิต อ่ะ เดี๋ยวผมไปดู เห็นไหมครับ ก็จะบอกเรื่อง อ่า เนี่ยฮะ เนิน แบ่งเนิน เนี่ยครับ แยกเป็นเนิน เห็นไหมครับ ภาพคมชัดนะครับ ต้นฉบับค่อนข้างชัดเลยนะครับ ไม่มีจุดดำ ไม่มีรอยดำนะครับ อ่ะ แล้วก็ อ่านไปเรื่อยๆก็จะเจออย่างเงี้ยนะครับ ก็จะบอกว่าภาพพิมพ์มือจริง แล้วก็ จะบอกว่าเส้นอะไร คือเส้นอะไร และก็แปลเป็นอย่างไรนะครับ ก็ เราก็จะฝึกอ่านไปเรื่อยๆนะครับ นี่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ไม่เหมือนตำราทั่วไป นะครับ ตำราลายมือทั่วไป อ่ะ แล้วก็จะมีเส้นชีวิตบรรยายไปเลยนะครับ ว่าลักษณะนี้เส้นชีวิต จะหมายถึงอะไร เราก็จะย่อเป็นโค้ดคำอย่างเงี้ย เราก็จะไปจำโค้ดคำนะครับ เราไม่ต้องจำคำแปลนะครับ เราเข้าใจคำว่าโค้ดเนี่ย เราเห็นเส้นลักษณะนี้เราก็จะ อ่านได้นะครับ โอเค มีเส้นเล่มกอนะครับ ขนาดเล่มก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือผมเห็นไหมฮะ ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ เอ่อ ถ้าวัดก็ประมาณ สิบห้า เซนคูณยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นขนาดมือถือได้นะครับ อ่ะ มาดูเล่มขอ เล่มขอนะครับ นะฮะ เล่มขอ พิมพ์ครั้งที่สองนะครับ ราคา สองร้อยสี่สิบ บาท หนากว่าเล่มกอนะครับ เล่มขอค่อนข้างหนาเลย อ่ะ เล่มขอเนี่ยก็จะพูดเรื่องการตั้งแต่การพิมพ์มือเลยนะครับ พิมพ์ฝ่ามือสมัยก่อนเนี่ยครับ พิมพ์ลายมือเพื่อมาอ่านอย่างเงี้ยนะครับ แต่สมัยนี้ก็คงไม่มีใครพิมพ์มือแล้วครับ เหมือนผมยังดูผ่านทางออนไลน์เลยครับ คงไม่มีใครไปน้อยครับ พิมพ์มือแล้วมานั่งอ่านนะครับ เราสามารถเก็บไว้ได้นะครับ อ่ะ เราถ่ายกับกล้องดิจิตอลที่ชัดๆ คมชัดเนี่ยฮะ เราก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ อ่ะ ก็จะบอกโค้ดวิทยุจักรวาลคืออะไรนะครับ แล้วก็เส้นต่างๆ ว่าด้วยการวัดเส้นเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ วัดเส้นชีวิต วัดเส้นวาสนาเหมือนที่ผมเคยบรรยายลงไป หลักว่าเราจะพยากรณ์อย่างไรนะครับ แล้วก็จะบอกเกี่ยวกับเส้นสมองนะครับ ก็เส้นสมอง เส้นหัวใจ แล้วก็เส้นวาสนา แสดงว่าเล่มกอเล่มขอเนี่ย ก็จะบอกสี่เส้นหลักแล้วนะครับ เส้นชีวิตนะครับ เส้นสมอง เส้นหัวใจ เส้นวาสนานะครับ อ่ะ ลักษณะก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีภาพ ภาพ ภาพมือจริงที่พิมพ์มานะครับ แล้วก็จะเป็น การบรรยายนะครับ ต้อง ต้องชอบอ่านหนังสือหน่อยนะครับ อยากเรียนรู้ก็ต้องอ่านนะครับ ก็จะแต่ละเส้นเนี่ยก็จะมีบอกชัดเจน เราอ่านแล้วก็จำโค้ดคำ หลักการอ่านอ่านแล้วเราต้องดูลายมือจริงประกอบนะครับ หา หรือว่าเราเห็นเส้นลายมือจริงเนี่ยเราอาจจะไปฝึกดู แล้วก็อย่าทายมั่วนะครับ เราก็ต้องกลับมาอ่านก่อนว่าเส้นลักษณะนี้เหมือนกัน ดูเส้นสมองอย่างเงี้ย เราก็เปิดตำราเทียบไป ดูบ่อยๆ เราก็จะจดจำได้นะครับ แต่ถ้าเรามั่วไปเนี่ยเราก็จะจำไม่ได้ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ช่วงแรกๆก็ต้องอาจอาจจะต้องยอมเสียเวลากลับมาพลิกเปิดดูนะครับ หรือถ่ายรูปไว้ก็ได้ เวลาเราดูลายมือใครเราถ่ายรูปไว้ แล้วก็มาเทียบกับตำรา เราก็กลับมาบ้านเทียบกับตำราก็ได้ สำหรับท่านที่ต้องการฝึกนะครับ อ่ะ เล่มคอ เล่มคอก็ อ่า เล่มคอนะครับ เล่มคอ เล่มคอก็จะบอกเส้นอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นเส้นทั้งยี่สิบเจ็ดเส้นนะครับ ก็ไปทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มเป็นเส้นอื่นแล้วครับ เป็นเส้นสำคัญ เส้นเรื่องคู่ เส้นคุ้มกันนะครับ แยกเป็นบทๆ เส้นกามารมณ์ เส้นอารมณ์ เส้นเกียรติยศ เส้นผู้ช่วยนะครับ แล้วก็เส้นมรดก เส้นศัตรู เส้นรุ่งเรือง แล้วก็ เส้นเรื่องคู่นะครับ ก็ทุกเส้น ก็มีเกือบทุกเส้นในบนมือของเรานะครับ เราก็ สามารถเอามาเทียบตำราได้ เราเห็นเส้นลักษณะอย่างนี้ เราอยากรู้เส้นอะไร เราก็เห็นเส้นแล้วเราก็มาเทียบบนมือ ถ้าเรารู้จักเส้นทั้ง ยี่สิบเจ็ด เส้นนะครับ เราก็จะมาหาจากตำรา หลักการเรียนไม่มีอะไรครับ ต้องจำ จำ จำจาก เอาเส้นมือจริงแล้วมาลองเทียบดู เทียบไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะจำได้ ดูสัก หลายร้อยมือ พันมืออย่างเงี้ย พันลายมือเราก็จะจำได้นะครับ ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมี บรรยายไว้นะครับ แล้วก็ โอเค เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวตก อ่า เล่มงอมีอะไร ค่อนข้างหนานะครับ คอควายกับงอเนี่ย ค่อนข้างหนา อ่า สี่เล่มเนี่ยก็เกือบ สองพัน หน้านะครับ อ่ะ เล่มสุดท้ายชั้นประถมงอเนี่ยก็เป็นเส้นจร อ่ะ เส้นจรคืออะไร เส้นที่เกิดขึ้นบนมือเราเป็นเงามือ หรือว่าเส้นที่เกิดบอกเหตุการณ์ที่เกิดภายใน สามวัน เจ็ดวันอย่างเงี้ย ก็คือว่าโดยเส้นจร เส้นจากนะครับ การจากไป เส้นโรคนะครับ การเป็นโรค เส้นวิ่งเต้น เส้นเดินทาง เส้นประสาทสมอง เส้นหนี้สิน เส้นผู้ใหญ่นะครับ เส้นญาติผู้น้อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเส้นที่เหลือไปนะครับ ญาติผู้ใหญ่หลักฐาน เส้นลาภ อยากดูเรื่องลาภลอยก็ดูจากเส้นเนี้ย บทเนี้ยนะครับ แล้วก็เส้นบุตร บุตรนะครับ ก็ตำราก็จะลักษณะเหมือนกัน ก็จะเป็นการบรรยายนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างเส้น ให้ได้ชมกันนะครับ ลักษณะนี้ ก็พอได้เห็นภาพนะครับสำหรับตำราของ นะครับ ท่านที่สนใจ ศึกษานะครับ ผมแนะนำว่าต้องมีตำรา อาจจะหา ได้ตามทั่วไปนะครับในอินเทอร์เน็ต แต่ก็อาจจะไม่ค่อยคมชัดนะครับ ก็เป็นถ่ายซีล็อกมาต่อๆกันหลายทอดนะครับ การเรียน นะครับ ก็ถ้าอยากได้ชัดๆ ก็ท่านที่ปกติผมก็จะไม่ได้ทำให้ทั่วไป ไม่ได้ ทำมาขายนะครับ ผมก็ให้สำหรับแฟนเพจหรือท่านที่สนใจจริงๆ หาที่อื่นไม่ได้ก็สั่งทำนะครับ ก็ต้องรอนะครับ เพราะ ร้านที่ผมทำทำค่อนข้าง ประณีตก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับ หรือบางท่านเนี่ยมีเวลานะครับ เหมือนที่ผมแนะนำต้นทุนก็ไม่ค่อยไม่สูงมาก ก็น่าจะค่าถ่ายเอกสาร อ่าหน้าละห้าสิบสตางค์ นะครับ ก็ไปที่หอสมุดแห่งชาตินะครับ ก็จะมีตำราอยู่แต่ ผมเห็นต้นฉบับแล้วตำราค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ เราก็ถ่ายบางหน้าก็อาจจะไม่ค่อยคมชัดนะครับ ก็ยังไงก็ ผมเชื่อนะครับว่าตำราท่านใดที่อยากศึกษาเนี่ย เดี๋ยวตำราหรืออะไรเนี่ย จะมีเหตุให้ได้ศึกษานะครับ ถ้าเราอยากศึกษาก็จะได้ศึกษา นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ